เริ่มต้นขึ้นแล้วครับเดินทาง จะเดินทางไป สระบุรีก่อนนะ ไปยังจุดกลางเต็นท์ก่อน ก็จะออกกันประมาณสัก 3-4 โมง เดินทางกันแล้วเดี๋ยวไปรอโฟอีก ที่หลังสวน เย้ ครึมๆแล้วนะ นี่มารอโฟอยู่ ดับของเรียบร้อยแล้ว โอเคจุดแรก ถึงแล้วไปเติมน้ำมันกันแล้ว โดยโฟเติมลม เดี๋ยวก็ไปกันต่อนะครับเร็วไม่ได้ลมตบ ลมแรงมาก
ปล่อยไว้
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงบางสะพานน้อย เพิ่งมา ออกมาเกือบ5 โมงแล้ว มาล่าช้ากับซื้อของแล้วก็ แวะเติมน้ำมันแวะถ่ายรูปนิดหน่อย มาแล้ว <laughs> เดี๋ยวคืนนี้ก็เดินทางกันต่อยาวๆ น้ำมันหมดค่อยจอดเติมเรา โอเคครับ เดินทางกันต่อ ไม่ได้เช็คเลยว่าถึงไหนแต่ว่าเลยตัวประจวบ <laughs> เฮ้ยทำอะไรวะ ใช่ไหม
มันหอมตั้งแต่นู้นมาเนาะ
กูนึกว่าได้กินคนเดียว พักรถกันแล้ว อาจกันมา หลายโลแล้ว ตอนนี้เวลาเที่ยงคืน อยู่ที่ ปั๊มปตท.ท่าจีน สมุทรสาครนะ เหลืออีกประมาณ180 กว่าโล ไม่เกินนั้นนะถึง ที่พัก ก็น่าจะประมาณตี 5โดยประมาณ ถึงตีกี่ก็ช่างเถอะ ทำหน้าทำตา เป็นไงบ้างพี่คิง มาไกลๆครั้งแรก
ใช่ครับ สนุกมาก
<laughs>
นั่งดูด้านเลย
เอ๊ โอเค เดี๋ยวเราจะ หลับกันสักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยวค่อยเดินทางต่อเนาะ คัน เพราะว่ารู้สึกเริ่มง่วงแล้ว เดี๋ยวพักผ่อนกันก่อน สัก 10-20 นาที ง่วงนอน ครับ นี่อยู่แถวรังสิตแล้ว เหลืออีก เท่าไหร่วะ เหลืออีก82 เอ้ย84 กิโล ก็ตีไว้สัก2 ชั่วโมง เดี๋ยวก็ถึงละ ที่หมาย ทางนู้น standby รอแล้ว นี่เดี๋ยวพักหาอะไรกินกันก่อน เดี๋ยวเดินทางต่อ ว้ายเพลียแล้ว ยามเช้า ไม่เช้าแล้วแหละสายแล้ว มาถ่ายรูป เดี๋ยว
เอามาข้างพี่ก่อน
กลับหัวไปนู่น นั่นแหละไปวนตรงนู้นก่อน แหละมาตรงแดดพอดีอ่ะหน้าขึ้นมาตรงแดดนู่นพอดีอ่ะ ไม่นี่ แดดตรงโล่งๆนี่ ขึ้นมาอีกโฟจิ ขึ้นมาอีกอ่ะพ่อ มาถ่ายรูปมานะครับค่าเวลา <laughs> เย็นมากเลย ไม่ไหวแล้ว เมื่อเช้า19 องศา ลาไปพี่น้อง เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะ